จวบจนวันนี้ก็คงจะต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มที่จะเบาบางลงมา และในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับว่าในเรื่องของวัคซีนที่จะใช้เพื่อจะฉีดป้องกันหรือว่ายับยั้งการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าวัคซีนตัวไหนหรือว่ายี่ห้ออะไรที่จะมีประสิทธิภาพป้องกันได้ดีกว่า น้อยกว่าอะไรยังไงนะครับ ข้อมูลยังค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ครับว่า เอ๊ะวัคซีนไฟเซอร์ดีกว่าโมเดอร์นาหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำครับว่าควรที่จะฉีดไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ดีกว่าไม่ได้ฉีดเพื่อจะ ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดมีข้อมูลออกมาจากทางบริษัทไฟเซอร์นะครับว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์นะครับวัคซีนที่หลายประเทศใช้กันนะครับ หลังจากฉีดไปครบสองโดสครับผ่านไปหกเดือนนะครับผลปรากฏว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยลดลงไปเกือบเท่าตัวเลยนะครับ มีการเปิดเผยนะครับนักวิจัยจากบริษัทไฟเซอร์และก็ไคเซอร์เพอร์มาเนนเต้นะครับเปิดเผยผลการศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ไฟเซอร์พัฒนาขึ้นร่วมกับบริษัทไบโอเทคของเยอรมนีนะครับโดยระบุครับว่าวัคซีนดังกล่าวนะครับมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อลดลงจากเดิมครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากฉีด ครบสองโดสไปได้แค่หกเดือนเท่านั้นนะครับ ข้อมูลดังกล่าวก็ได้มีการเผยแพร่ในวารสารการแพทย์ของ Lancet นะครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศผลการศึกษาดังกล่าวไปก่อนหน้านี้ครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแต่เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้ผ่านการทบทวนนะครับโดยผู้วิจัยรายอื่นๆนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางการสหรัฐเนี่ยใช้เพื่อประเมินว่าควรที่จะฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้นภูมิหรือไม่ นักวิจัยเปิดเผยครับว่าตัวเลขประสิทธิภาพที่ลดลงไม่ได้มีสาเหตุจากการกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับ โดยเป็นเพียงการลดลงตามปกติทั่วไปของวัคซีน ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิตนั้นยังคงอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนแม้เป็นการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านี่นะครับ ลูอิสโฮดารองประธานอาวุโสและประธานเจ้าที่ฝ่ายการแพทย์ประจำแผนกวัคซีนไฟเซอร์กล่าวนะครับว่าผลการวิเคราะห์เจาะจงสายพันธุ์แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าวัคซีนไฟเซอร์และไบออนเทคเนี่ยมีประสิทธิภาพกับสายพันธุ์ที่น่ากังวลทุกสายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเดลต้าอย่างไรก็ตามในผลการวิจัยดังกล่าวเนี่ยมาจากการศึกษาระเบียนสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชนราว สามจุดสี่ ล้านคนระหว่างเดือนธันวาคมของปี หกสาม แล้วก็ถึงเดือนสิงหาคมของปี หกสี่ นะครับนี่นะครับก็หมายความว่าการป้องกันประสิทธิภาพในการที่จะเจ็บป่วยขั้นรุนแรงแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยยังสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพประสิทธิภาพที่ลดลงตามเอ่อข้อมูลที่มีการวิจัยเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับแต่เป็นเพียงการลดลงตามปกติทั่วไปของวัคซีนเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าหกเดือนที่ บอกว่าว่าเออคุณภาพประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อลดลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติของวัคซีนนะเพราะว่า หก เดือนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า ใดๆต่างๆนานานะครับ ยังเน้นย้ำครับว่ายังป้องกันได้ทุกสายพันธุ์แล้วก็ ป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงเข้าโรงพยาบาลครับสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ครับกับไวเทนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ